สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่น 3 ตัวของแอดธีรพัฒน์ สูตรของอาจารย์ได้ 025 ทุกท่าน 3 ตัวมาตัว อาจารย์ติดดาวมาให้ 2 ตัวนะครับ ก็คือเลข 0 กับเลข 5 วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านล่าง ชอบก็แคปหน้าจอไปทุกท่านไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดศรีสะเกษกันเอง ผมรวมมาให้ประมาณหนึ่งนะครับ 6 ใบ 3 ใบด้านบนทุกท่าน ใบฝั่งทางซ้ายสุด เด่นบนล่างสูตร 1 ของอาจารย์ได้เลข 5 ถัดมาครับ เด่นบนล่างสูตร 2 ได้เลข 4 เด่นตัวเดียวบนล่างได้เลข 5 3 ใบด้านล่างครับ ฝั่งทางซ้ายสุด วิ่งตัวเดียวบนล่างได้เลข 5 ตรงกลางหลักร้อยของอาจารย์ได้ 2 4 5 นะครับ 2 4 5 อีกใบครับหลัก 10 ได้ 1 5 6 ตามนี้ครับ รวมมาให้ประมาณหนึ่งเนาะ ชอบก็แคปหน้าจอไปทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขมาบน เลขเด่น 3 ตัวเน้นสน.ของแอดกลมเกตนุชงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มีเลข 0 เข้าหลัก 10 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 16/3/2567 เลขมาบนเน้นสน.ของอาจารย์ได้ 901 นะครับ 901 ตามนี้ครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้เนาะ วันที่อยู่ด้านบน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบน 3 พี่น้อง เด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของอาจารย์คนเพชรงวดที่ผ่านมามีเลข 6 เข้าหลักร้อย งวดใหม่ได้ 789 นะครับ 789 งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ อีกใบครับ ใบนี้เด่นบนผสม 3 ตัวบน งวดก่อนผมก็ลงให้แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 3 3 เข้าหน่วยนะครับ งวดใหม่สูตรนี้ได้ 4 5 6 4 5 6 เด่นบนผสม 3 ตัวบน ถัดมาจะเป็นแนวทาง 3 หน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 3 งวดใหม่ได้ 012 นะครับ 012 ตามสูตรไหนชอบใบไหนก็แคปหน้าจอไปเนาะ ไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับ ดูเพื่อความบันเทิง เป็นเพียงสูตรคำนวณของอาจารย์เท่านั้น ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวบนล่างของแอดลานานะครับ สูตรของอาจารย์ได้เลข 4 ทุกท่านได้เลข 4 ใบนี้จะเป็นแนวทางบนนะครับ ของแอดพี่หนวดใจดี เลขเด่น 2 ตัวของอาจารย์ สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์จะเห็นว่ามีเลข 0 อยู่นะครับ งวดใหม่ได้ 6 กับ 7 ทุกท่าน 6 กับ 7 แนวทางบน เลขเด่น 2 ตัวแอดพี่หนวดใจดี อีกหนึ่งใบครับ ใบนี้สูตรสั้นๆ วิ่งบนครับ สูตรใหม่ทดลองสูตรเท่านั้น สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้เลข 5 นะครับ ได้เลข 5 มาพร้อมกับเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น 3 ชุดด้วยกัน ได้แก่ 25 75 แล้วก็ 35 25 75 35 ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดมนนะครับ เลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้ สูตรของอาจารย์มีเลข 6 6 ก็เข้าหลักร้อย งวดใหม่ได้ 058 นะครับ 058 16 มีนาคม 2567 เด่นบนเลขเด่น 3 ตัวแอดมน ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่น รสน. 3 ตัวของแอดคนโคราชลักไก่ชน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ได้ 678 นะครับ ก็มีเลข 6 เข้าหลักร้อย งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ 16/3 2567 สูตรนี้ของอาจารย์ได้ 901 ทุกท่าน งวดใหม่ได้ 901 ต่อมาผมไปได้แนวทางครบบนสูตรนี้มานะครับ ก็นำงวดใหม่มาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะ งวดก่อนไม่ได้ลงให้ จะเห็นว่าสูตรของอาจารย์นั้นมาครบอยู่นะครับ มี 0 มี 3 มี 6 ครับ แล้วก็มีล่างแถมล่างด้วยเนาะ งวดใหม่สูตรของอาจารย์อยู่ด้านล่างนะครับ ได้ 901 4578 901 4578 ชอบก็แคปหน้าจอเอา ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ส่งต่อสูตรคำนวณของอาจารย์เนาะ ถัดมาใครถามหาแนวทางวิน 3 ตัวบน 8 ตัวของแอดบนดินแผ่นฟ้ามาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์มาครบอยู่ครับ มี 0 มี 3 แล้วก็มี 6 หวยออก 603 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16 มีนาคม 2567 สูตรงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 16 มีนาคมปี 67 วิน 3 ตัวบน 8 ตัว แอดบนดินแผ่นฟ้า ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่น รสน. บนของแอดเฮงเฮงนะครับ สูตร 1 นะครับ สูตร 1 สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 3 4 5 6 7 9 สำหรับหลัก 10 ได้ 6 8 9 0 1 3 หลักหน่วยได้ 3 5 6 7 9 1 ทุกท่าน รสน. สูตร 1 ต่อมาก็ รสน. สูตร 2 นะครับ รสน. สูตร 2 หลักร้อยของอาจารย์ได้ 3 4 5 8 9 0 2 หลัก 10 ของอาจารย์ได้ 2 3 5 6 8 9 0 หลักหน่วยได้ 5 6 7 8 9 0 2 ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง สน. ล่างสูตร 1 สูตรหลัก 10 ของอาจารย์ได้ 5 6 7 8 9 3 5 6 7 8 9 3 หลักหน่วยของอาจารย์ได้ 8 9 0 1 4 5 8 9 0 1 4 5 ต่อมาจะเป็นแนวทาง สน. ล่างสูตร 2 งวดที่ผ่านมาสูตร 2 ของอาจารย์เข้าตรงตามตำแหน่งอยู่นะครับ หลัก 10 มี 7 หลักหน่วยมี 9 งวดใหม่ก็คือ 2 ใบด้านบนฝั่งทางซ้าย หลัก 10 ล่างสูตร 2 ของอาจารย์ได้ 0 1 2 6 7 8 9 0 1 2 6 7 8 9 ต่อมาครับ หลักหน่วยล่างของอาจารย์ได้ 4 5 6 7 9 0 1 4 5 6 7 9 0 1 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 บนของแอด pimmy งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายหลัก 10 ของอาจารย์มีเลข 0 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 2 3 4 6 9 0 1 5 ใบนี้เป็นแนวทางหน่วยบน หน่วยบนของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข 3 หวยออก 03 งวดใหม่คือใบนี้ สูตรของอาจารย์ได้ 01 23 78 45 เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ชอบก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงเนาะ ตามนี้ครับ 10 บนแล้วก็หน่วยบน แอด pimmy ต่อมาจะเป็นแนวทาง สน.บน 3 ตัวมาตัว ของแอดหยกครุฑ งวดที่ผ่านมาสูตร สน.บนของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 0 งวดใหม่ได้ 156 ทุกท่าน 156 ขอให้ทุกคนจงโชคดี สน.บน แอดหยกครุฑ ถัดมาจะเป็นแนวทางครบ 2 ตัวบนแอดพัชมน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ สูตรของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ ได้ 146 กับ 890 มัดรวมกันแล้วก็อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ แนวทางของแอดพัชมนครบ 2 ตัวบน ถัดมาจะเป็นแนวทาง สน.บนล่างเลขเด่น 2 ตัวของแอดแอมมี่ สูตรของอาจารย์ได้ 9 กับ 0 9 กับ 0 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวของแอดหวาน ผมได้มารูปแบบนี้นะครับ สูตรของอาจารย์ได้เลข 5 ทุกท่าน งวดใหม่ งวดที่ผ่านมา อาจารย์บอกว่าได้เลข 9 นะครับ ได้เลข 9 มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างของแอดคาน งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อ มีเลข 9 หวยออก 79 งวดใหม่ได้ 8345 นะครับ 8345 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 3 ตัวสูตรนี้ของแอดกัปตัน สูตรของอาจารย์งวดก่อนมา 2 ตัวเลยนะครับ มี 7 กับ 9 งวดใหม่ได้ 680 680 16 มีนาคม 67 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดปุรินนะครับ ใบฝั่งทางซ้ายเด่นหลัก 10 ล่างของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์มีเลข 7 งวดใหม่ได้ 2345 ใบฝั่งทางขวาเป็นแนวทางหลักหน่วย งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลข 9 งวดใหม่ได้ 890 มัดรวมกันดูทุกท่าน หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยล่าง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ